สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้Fear and Greed Index หกสิบเอ็ด จากวันนี้ หกสิบ หลังจากที่ข่าวความตึงเครียดในตะวันออกกลางทวีคูณ ล่าสุดตัวเลขผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตก็พุ่งขึ้น ทางอิหร่านนะครับ รายงานผู้เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบสี่ ราย บาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อย ราย ส่วนอิสราเอลเสียชีวิต สิบสี่ ราย บาดเจ็บกว่า ร้อย ราย ซึ่งแน่นอนตัวเลขมีการปรับเปลี่ยนรายชั่วโมงรายวัน นะครับ แต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาโพสต์บน <coughs> Truth Social ท่านบอกว่า สหรัฐเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีในอิหร่านในคืนนี้ แต่ถ้าอิหร่านโจมตีเราด้วยวิธีใดก็ตาม เราจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งนี้ยังคุยกันได้นะ ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยยังไม่สายเจรจากันได้ จะได้ยุติการนองเลือดในครั้งนี้ จบ นะครับ แถมมีข่าวแน่นอนราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอีกแล้ว ล่าสุดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง make sense อิหร่านเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันอันดับต้นๆของโลก และแหล่งพลังงานตอนนี้ถูกโจมตี นะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็น สาม วันก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี เพราะอะไร นักข่าวต้องถามลุงจะเริ่ม อิหร่านตอนนี้ถูก โจมตีแหล่งพลังงานเนี่ยมันจะมีผลกับต้นทุนต่างๆ ลุงมีแผนปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินให้เข้ากับสถานการณ์ไหม และถ้าลุงตอบไม่ดี ตลาดหุ้นงานเข้าได้ นะครับ Bitcoin โดยรวมเนี่ยผมไม่ห่วงเท่าไหร่ แต่ถ้าอิสราเอลกับอิหร่านไม่รีบเคลียร์กัน ออคอยเดินไม่ตรงแน่นอน นะ Bitcoin ยอดซื้อเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ พูดถึงยอดซื้อ Bitcoin สองวันก่อนพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ออกมาทวีตบอกว่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยไปได้สองทาง ไม่เหลือศูนย์ก็ไปล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อคืนแกก็โพสต์ Saylor Tracker อีกแล้ว และ หกเจ็ด ครั้งที่ผ่านมาที่แกโพสต์ Saylor Tracker เกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นมีข่าว <coughs> strategy ซื้อ Bitcoin อาจจะเกิดขึ้นหลังคลิปนี้จบ อาจจะเกิดขึ้นคืนนี้ก็ได้ นะครับ ส่วนอีกข่าวที่มีคนพูดถึงเยอะวันนี้นะครับ เป็นข่าวกฎหมายคริปโตในประเทศเวียดนามเพื่อนๆ ข่าวนี้น่าสนใจมากเพราะอะไร คนที่ตามข่าวคริปโตมานานจะทราบดี ทุกครั้งที่เรา search ข่าวคริปโต ยกตัวอย่างบน Twitter บน X เนี่ย ภาษาเวียดนามเยอะมาก นะคริปโต adoption ในเวียดนามเนี่ย statistic มันอยู่อันดับต้นๆของโลก อันดับ top ในเอเชีย นะครับ รวมยูทูบเบอร์ เกี่ยวคริปโตเวียดนามเนี่ยผมว่าต้องเป็นกองพันของไทยประมาณกองร้อย นะ แต่เชื่อหรือไม่ประเทศเวียดนาม กฎหมายคริปโตเนี่ย กลต.ไม่เคยออกใบอนุญาตคริปโต license ประกอบกิจการให้กับ สถาบันการเงินหรือภาคเอกชนเลย นะ และแม้กระทั่ง ถ้าคุณใช้คริปโตในการซื้อสินค้าและบริการ การใช้คริปโตในการซื้อสินค้าและบริการนะครับมีโทษปรับสูงสุด ห้าสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านดอง โทษจำคุกหกเดือนถึงสามปี พูดง่ายๆคือ วันนี้ สมมุติผมไปเวียดนาม กินก๋วยเตี๋ยวเฝอเสร็จไม่มีตังค์บอกพี่ผมโอนโดชคอยให้พี่ได้ไหม โอนเสร็จ อาจไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หกเดือนถึงสามปี นะแต่ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เขาบอกเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เวียดนามจะเริ่มทำระบบ Sandbox ในการทดสอบการเปิดกว้างให้อุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยมีบทบาทในประเทศโดยล่าสุดทางรัฐบาลจัดโครงสร้างการกำกับดูแล โดยจะให้หน่วยงานรัฐเนี่ยมีบทบาทในการอนุมัติควบคุมใบอนุญาตประกอบกิจการด้านสินทรัพย์ดิจิตอล การจัด นิยามของสินทรัพย์ดิจิตอลให้มีความชัดเจนอะไรเป็น Cryptocurrency อะไรเป็นโทเค็นอะไรเป็น เอ็น เอฟ ที และอื่นๆนะสำคัญสุดการวางแนวทางเรื่องภาษีและการจัดเก็บภาษี รวมถึงการป้องกันการฟอกเงินและการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวล เป็น Sandbox เป็น Pilot Program ผู้สาชาวบ้านคือจะเริ่มทดสอบเฉยๆหนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบหก และถ้าทดสอบผ่าน เวียดนาม อาจจะกลายเป็น สิงโตตัวสำคัญด้านอุตสาหกรรมคริปโต ในภูมิภาคเอเชียหรือเปล่าไทยเรา อาจจะถูกเวียดนามนำหรือเปล่าหรือนำไปแล้ว คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสุดท้ายสั้นๆนะครับมาพูดถึงข่าวควอนตัมคอมพิวเตอร์ กับข่าวที่บอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์กับความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Bitcoin นะ พูดง่ายๆคือในอนาคตเนี่ย ถ้าเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์มันพัฒนาถึงจุดหนึ่ง มันสามารถไขรหัส Bitcoin Wallet ของเราได้ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ออกข่าวทุกเดือนทุกไตรมาสทุกปี ทุกครั้งที่เอาข่าวนี้มาเล่าเพื่อนสมาชิกถามบอกพี่บอลพี่กลัวไหมพี่เป็นห่วงไหมวันหนึ่งราคา Bitcoin อาจจะ crash เพราะ Quantum Computer นะ ตรงนี้ มุมมองส่วนตัวผมผมมองว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกใบนี้ พูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่า เป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปไม่ได้ที่ควอนตัมจะมาแฮ็ก Bitcoin ในอนาคต นะครับเพราะถ้าผมพูดอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่า เด็กรุ่นใหม่ต้องโง่กว่าเราทุกอย่างที่เราพัฒนาไว้แล้วเด็กรุ่นใหม่ไม่ฉลาดพอที่จะแฮ็กได้ นะ ผมไม่มีความรู้พอที่จะมาพูดเรื่องนี้แต่นึกภาพเพื่อนๆสมมุติ ควอนตัมคอมพิวเตอร์แฮ็กคริปโต wallet ได้เนี่ย มันจะแฮ็กได้แค่คริปโต wallet หรือเปล่า ถ้ามันสามารถไขรหัส Bitcoin Wallet ได้ มันต้องไขได้ทุกรหัส iPhone อีเมลประธานาธิบดี ข้อมูลกลาโหม รหัสนิวเคลียร์ ดาวเทียม กระทรวงทบวงกรมธนาคารนู่นนั่นนี่ไปหมด นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยลึกๆในใจพูดตรงๆมันก็กลัวเหมือนกัน นะแต่ถึงเวลานั้น ถ้ามันเป็นปีศาจมืดที่แบบ แฮ็กได้ทุกอย่างเนี่ย ผมทำอะไรได้ สิ่งเดียวที่ผมทำได้คือ เอ่อหาที่นาขุดบ่อปลาปลูกข้าว มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่กับธรรมชาติเพราะทุกอย่างไปหมดแล้ว นะครับ เอ่อเพื่อนๆที่เห็นข่าวเนี้ยคิดยังไงมีแผนสองยังไงกับชีวิตถ้าวันหนึ่งควอนตัมคอมพิวเตอร์มันแฮ็กได้ทุกอย่าง คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม